ใกล้จะค่ำแล้วงั้นเหรอ น่าจะอยู่ใกล้ๆแล้วมั้ง ก็คงไม่น่าจะไกลสักเท่าไหร่ เดินไปก็ถึงแล้ว ขอกะเวลาอีกสักรอบ งั้นก็ลุยเลยแล้วกัน เอ้า แถวนี้ก็เป็นหมู่บ้านเหมือนกันนี่ เตียงสวยดีนี่ เอ๊ะ เอ้า อันนี้มันหมู่บ้านเดียวกัน ข้ามแม่น้ำไป เฮ้ย มันจะเดินเลยวะ โอ้โห ข้ามป่านี่ไปอีก โอ้สุดยอดเลย ใกล้ค่ำแล้วด้วย ไกลกว่าที่คิดนะเนี่ย โอ้เริ่มมืดแล้ว เริ่มมืดแล้ว อุ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ ตรงนี้นี่เอง ตรงนี้ไม่ผิดแน่ๆเลยโหแต่ว่าเริ่มมืดแล้วว่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไมมันเริ่มทะแม่งทะแม่งแล้ววะ โอเค รู้เลย นอนเลยกันนะ โอเค ตื่นมาในเช้าที่สด อืม แต่ตรงนี้ก็มีแครอทแต่โอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว Let's go โอ้ที่แท้มันก็อยู่หลังไอ้นี่นี่เอง ข้างหลังที่เรามาเอาธงสีขาวอย่างนั้นเหรอ อยากกินสเต็กยังเลยอะเพื่อนฉัน อยากกินสเต็ก อะไรตามหลังมาวะ ไม่มีโอเคร้อน โอเค ทั้งหมด หกอัน ที่เหลือก็คือไอ้นี่นี่เองตรงนี้รู้ความอันตรายของมันดีแล้วมันคือที่ไหนเอ่ย น่าจะไกลอยู่แล้ว ไกลจะได้ออกจากที่นี่แล้วอาหารไม่มี จะว่าไปแล้วสงสัยจังเลยไอ้นี่มันคืออะไรกันนะ โอ้กินได้ด้วยงั้นงั้นดีเลย โอ้ยอ้าวปลูกไม่ได้ด้วยฮะ นอนอย่างสบายใจกับเตียงใหม่ของฉัน นอนมาตรงนี้เลยแล้วกันนะ ไปละทำไมวะ เอาจะปั๊บอืม อืม โอ้โอ้อยู่เป็นหมู่บ้านเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเลย อะไรวะเนี่ย โดนลุมกระทืบไปเนี่ย แต่ก็ดูเหมือนจะเป็นมิตรแฮะแต่ก็ไม่ใช่แฮะ ค่อยๆกำจัดมันทีละตัว แล้วชาติไหนมันจะตายวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ท่าไม่ดีแล้ววิ่งก่อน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  มาเลยชอบเอ้ย พอรู้แผนการแล้ว ชิบหายแล้วเฮ้ย อุ้ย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 ไอตัวนี้ไม่ดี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 เลย คงไม่ยากสักเท่าไหร่เพราะว่าชุดเกราะที่ เพื่อนเราให้มาหรือตัวเราเองในอีกมิติ เฮ้ยเกาะแตะเกาะเกาะพังเกาะพังเกาะพังเกาะเกราะพังกลับก่อนแล้วกัน ไม่ไหววะเตียงเอาวางไว้อันนี้ โอเควางไว้นี่ก่อนก็แล้วกัน สองอันไปเลย โอ้ อะไรเชอรี่ประทังชีวิต แล้วไม่ค่อยอิ่มด้วยแต่นอนก่อนแล้วกัน ใส่โล่ เจ็บหนักอยู่กันเนี่ย โอเค ฮึ <laughs> ตอนนี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยโอ้ได้ลองใช้ฐานก่อนเลยเหรอ โอเค ได้ผลแฮะ มาเลย มาจบศึกกัน แย่ละ มันไม่มีทางเลือกแล้ว วิ่ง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  โอ้ยจบสักที พระอาทิตย์ตกดินแล้ว รอสลากเลือดเลย <sighs> โอเค ว้าว อู้ ของดีเหมือนเดิม และของเราก็หายเหมือนเดิม